สบายดีพี่น้อง ຂຸດຈີ່ຫລໍ່ຄືເກົ່າມື້ນີ້ ອອກລ່າ ເຫື່ອແຕກເລີຍນີ້ ດຽວມື້ນີ້ຊິໃຫ້ແມ່ເປັນມືກ້ອງນະມື້ນີ້ <laughs> ເຫັນໄໝ ນີ້ບັກຫຼາຍລະ ທຳຊິກິນແລ້ວນະມື້ນີ້ຮະ ກິນຈົນແບບຮາກອອກ ປູກຄວາຍຈີ່ຫລໍ່ຍັງຫຼາຍຢູ່ พูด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  เป็นควยเป็นควยเป็นควยอยู่ ใส่แม่เป็นมือกล้องนะบาดนี้ <laughs> ไปทางใด
บัดนี้ขุดหาขุดในห้องใต้ดิน <laughs> ขุดในห้องใต้ดินได้บัดนี้ หาถ่ายป่าถ่ายดอนนี่บ่
เนี่ยถ่ายนี่มาถ่ายข่อยนี่ขุดนี่ นี่ เอาเลย เอ้า กินเห็นอยู่กิน มาเสียบัดทีนี้ เสียซื่อ จนเหื่อแตกก็จะได้แต่ละโต
โตกะเท่าแขน
จนเหื่อออก โอ้ อยู่ทางนี้
ฟ้า ควายนี่ผู้ที่สามตัวเลย
มันแบ่ง
ตัวเมียสอง ตัวผู้ตัวหนึ่ง
มันก็จับดีๆ ดิ <laughs> จับโยกเอิบอยู่ติ I love you ติ
มือกล้องจำเป็น <laughs> ให้แม่เป็นคนถ่ายเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ฮะ ภาพจักมันสิออกไปทางใดก็บ่จักนะ
ถ่ายดอนถ่ายป่านี่แหละ
มือกล้องจำเป็น
ไปอยู่นั่งขัดดา
พี่นางก็ได้อีกแล้วสอง
นี่ ไม่ใช่ ต่ำ
สุดจ่อย แม่ตีนขาดไปทางไหนบ้าง เอ๊ะ มา จากมือกอง
อ้าวหุ่น3 4โต
โอ้ นี่
โอ้สี่หา
ทุกคนจะรอล้วน
ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวอ่ะสี่โต
มือกล่องใช่กล่องก็ได้พอได้เบิ่งในกล่อง เจ้าแต่สิจับไป กล่องจะกล้วยไปทางไหนก็สร้างทั้งเพิ่นกับเฮ็ดของเพิ่นไป
เนี่ยมันก็พูดม้วนที่พูดใน3 4 3 4
เอาเดี๋ยวเลย ได้ไหม เพื่อจะได้กินทุกคนเลยแต่มันก็แสบ เขาเอิ้นว่านั่งห้องใต้ดิน ช่วงนี้โควิดบ่มีไผไปห้องก็เลยมาอยู่มุดอยู่ในนี่คุดตี้ นี่เรียบร้อยอีกนี่ อีกตัวนึง ขี้แตกโอ้ไข่ เบิ่งในไข่พี่น้องนะ
ไม่ทางปวดหามเลย
พูดหูมันไปจากพูดตัว
ไป
ต้องพูดเบิ่งดูพูดหูมันกัน
โอ้ย
รถไม่แจ้ง
นี่ได้อีกแล้ว บักหมานเว้ย
เขาก็ว่าและอัน
ใส่แม่มือกล่องนะบ่ เขาบอกว่าดอกอุ้ยไฟว่าดอก เขาเอิ้นว่าใส่พลังใส่ทรัพยากรอย่างประหยัดเขาเอิ้น เด้ มันคือจ่อย
แม้แต่แม่ยังไม่เว้นเลยเหรอชาตรี
เยี่ยม ที่กดกินได้
แน่เรียบร้อยอีกแล้ว มือบังกล้องไว้แล้วมือหันเห็นเนาะ มือทางนอกจะจับหูกล้องไว้ทางนอกสิ มันก็แจ้งไป <laughs> มือกล้องกัน <laughs> ยังอยู่ในการเรียนรู้อยู่ในมือกล้องอ่ะ
นะห้องเลยได้แต่แต่เลย ไปไปไปออกพี่มาพี่
อ่ะกล้อง เบิ้งในมือกล้องทุกคนนี่ มือกล้องในเวลาถ่าย กล้องกับบริสนใจน้ำกล้องนะกล้องกับอ้วยไปสีบตัวแดน <gasps> ปลาเถอะก็แต่ก็แตนให้มัน หายก็คุ้มแบบเบิ้งโอ้ ลุมกุจิรอ <sighs> ไงเอาท่านี้ทุกคนเมื่อก่อนได้ลายเลยนี่เบิ้งเฉยเบิ้งนี่ได้บักลายหนึ่ง ปลาตัว นี่ได้บักลายหนึ่ง โอเคทุกคนคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไป นี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตที่ <sighs> หากินตามธรรมชาติบ๊ายบาย